ส่วนที่เม็กซิโกตอนนี้เผชิญเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ในช่วงเช้าวานนี้นะคะทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 2 คนค่ะแล้วก็ยังส่งผลกระทบให้ประธานาธิบดีต้องระงับการแถลงข่าวชั่วคราว ประชาชนในกรุงเม็กซิโกซิตี้ของเม็กซิโกบันทึกภาพนาทีอาคารหลายแห่งสั่นไหวและมีเศษวัสดุร่วงหล่นลงมาท่ามกลางประชาชนที่ออกมารวมตัวกันด้านนอกอาคารขณะเกิดเหตุแผ่นดินไหวขนาด 6.5 เมื่อช่วงเช้าวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น จุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ห่างจากเมืองซานมาร์กอสรัฐเกเรโรทางตอนใต้ประมาณ 14 กิโลเมตรและเกิดลึกลงไปใต้ดิน 35 กิโลเมตรโดยยังเกิด after shock หรือแผ่นดินไหวซ้ำตามมาอีกมากกว่า 500 ครั้ง คลาวเดีย เชนบอมประธานาธิบดีเม็กซิโกต้องหยุดการแถลงข่าวครั้งแรกของปีกลางคันค่ะและอพยพออกจากทำเนียบพร้อมผู้สื่อข่าวหลังสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นอย่างกระทันหันก่อนที่จะกลับเข้ามาแถลงข่าวต่อหลังเหตุการณ์สงบ เหตุแผ่นดินไหวครั้งนี้สร้างความเสียหายต่อบ้านเรือนประชาชนถนนรวมถึงอาคารสาธารณะและอาคารโรงพยาบาลหลายแห่งและยังมีรายงานดินถล่มและแก๊สรั่วด้วยด้านผู้ว่าการรัฐเกเรโรออกมายืนยันว่าพบผู้เสียชีวิตแล้ว1คนเป็นหญิงวัย 50 ปีหลังบ้านของเธอถล่มลงมาส่วนสื่อท้องถิ่นรายงานว่ามีชายวัย 67 ปีเสียชีวิตขณะลงบันไดอพยพจากอาคารในกรุงเม็กซิโกซิตี้ระหว่างเกิดแผ่นดินไหว เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเปิดเผยเพิ่มเติมว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งนี้ 12 คนขณะที่หน่วยงานด้านการบินรายงานว่าเกิดความเสียหายเล็กน้อยที่สนามบินนานาชาติ 2 แห่งแต่ไม่กระทบต่อการดำเนินการแต่อย่างใด เม็กซิโกตั้งอยู่บนรอยต่อของเปลือกแผ่นโลก 5 แผ่นนะคะจึงเป็นไปได้ที่เป็นหนึ่งประเทศที่ต้องเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวบ่อยที่สุดในโลกค่ะ